เราดูกันนะครับว่าคุณมิกจะมาหรือยังครับ อ่าผมคอปเตอร์และคุณมิกครับ
ไหนล่ะ
จะไปรู้
เฮ้ยเมื่อไหร่จะมาวะออกเข้าใหม่ดิ
ออกเข้าใหม่แล้วครับเดี๋ยวนะครับ
เฮ้ยเจอแล้ว
ออกเข้าใหม่ อะครับ
เจอเซิร์ฟแล้ว
มา มาสิครับ
เอาไปแล้วครับ
อยู่ไหนครับคุณ อ่าสวัสดีครับอ้าวคุณพิกซอมบี้เหรอ
มาแล้ว จริงเหรอ
อ้าวคุณเป็นพิกเหรอ คุณเป็นพิกแมนเหรอ
เอาพี่ไม่เห็นตัวเองอ่ะ
คุณมิกครับมานี่ครับ
ใครเป็นพิกซอมบี้วะ
คุณสตีฟ
ใครเป็นพิกซอมบี้
อ๋อไม่มีครับไม่มี
ใครเป็นพิกซอมบี้วะ
ก็ก็แค่ตัวพลิกไปเอาชุดเกราะอยู่ที่ตรงนู้นครับ เอ้าคุณ
ใครอะไร
เอาชุดเกราะอยู่ที่ตรงนู้น ตรงนี้ครับ เอาคุณมิกคุณตายแล้วเหรอ
อ้าวพี่ตายตอนไหนพี่ยังไม่ตายเลย
เอาอยู่ไหนครับ
บอกแล้วใช้เน็ตอาทิดา
เอาคุณอยู่ไหน
ก็อยู่ใกล้ๆคอปเตอร์
อยู่ไหนครับ
มันบัก โอ้เน็ตไม่เสถียรละ
อยู่ใกล้ๆแล้วอยู่ตรงไหน มาชุดเกราะเร็ว ตรงนี้
เนี่ยพี่เห็นแต่คอปเตอร์เนี่ย
นาที อ้าวนาธิดาก็นาธิดาจ้ะ
เออสัส
เอาครับ เราจะ เราเปลี่ยนเน็ตตลอดเลยนะคะเนี่ย
แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม
เราเฉยหน่อยนะครับ อาจจะเช้าแล้วนะคุณมิกว่าอยู่ไหนครับ
อยู่บนหัวคุณ
บนหัวเหรอบนหัว
มาแล้วครับ
อยู่ไหนอะ
ตอนนี้เน็ตเริ่มไม่เสถียรแล้ว
อยู่ไหน อยู่ไหนล่ะครับ
มาแล้วเจอแล้วจะเซิร์ฟแล้วมาแล้วโอ้โหเน็ตแรง
เอามาทางนี้ครับชุดของคุณครับอยู่ทางนี้
เออเห็นแล้วเห็นแล้วไหนวะ
ทางนี้ครับ
ไหนอะ
นู่นครับทางนู้นทางนี้ทางนี้ครับกล่องนี้ครับ
โอเค ดาบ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 อ้าว
อะไรฮะ
และหัวล่ะหายไปไหน
หัวไหนครับ
เนี่ยได้แค่เนี้ย
ได้แค่นี้เหรอครับ ไปกันเลยครับไปทางไหนดีครับ
เดี๋ยวหากล่องให้มันครบกันดิสิ
กล่องอยู่นี่ครับกล่องอีกอันนึงครับ
โอ้โห
ผม
มีผักผลไม้
เอา อ้าวอยู่ไหนครับ อาหารอยู่กับผมนะครับเอาคุณมิก ไปครับ
มันแค่นี้นะกล่อง
มีแค่นี้แหละอ้าว
ขอโทษครับมีถั่วไหม
ไม่มีครับไป
กูไม่ไป
เดินเลยครับ
ทางไหนเรา
แล้วแต่คุณจะเลือกครับผม
รู้แหละทางนี้มั่ง
ผมไม่รู้ ทางไหนทางนี้เหรอครับ
โอ้สองทาง ผมไปทางนี้ก่อน
ผมก็ไปด้วยครับ
เอาละไงทำไมแปลกประหลาดอย่างนี้ช่าง ช่างแปลกประหลาดอย่างนี้
ระวัง monster ด้วยนะครับคุณ คุณคุณหายไปไหนครับ
โอ้ย ผมก็งงเหมือนกันนะครับ อันนี้มันคือทาง
อ่าผมเห็น
เฮ้ยเจอทางแล้วไหนว่าคอปเตอร์
ผมเห็น อ่าผมเห็นคุณแล้วนะเมื่อกี้ครับ อ่าผมเห็น
เฮ้ยเจอกล่อง อู้
ผม
ดาบ
ผมเห็นชื่อคุณแล้วครับ สวัสดีฮะ
อ่า ไปทางไหนครับโอ้โทษ
อ้าว
ครับโทรศัพท์พี่มันเป็นแบบเนี้ยไปทางนี้ครับ
ทางไหนครับทางนี้เหรอครับ
อ้าวทางตันเหรอเอ้าทางตันเฉยเอ้าเอาเป็นไรอ่ะ
มีทางแยกอยู่ครับ
พี่ออกเหรอ
อ้าวทำไมคุณอยู่นิ่งอ่ะ
เฮ้ยพี่ออกมาแล้วมาแล้ว
อ้าวแล้วไปครับ
ไปทางไหนครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ไหนล่ะ
ทางนี้ครับทางผมนี่ครับ โอ้ยคุณนี่คุณ
ก็ไปดิ
ไปดิมาดิ ไปครับคุณเลือก ตาคุณเลือกนะครับ สลับกันเลือกนะจ๊ะ เรายืน ไปครับ ไปกันเลยครับ ไปกันเลย เหมือนว่าเราจะติดอยู่บนเขาวงกตเนี่ย มีป้ายด้วย เขียนว่าสามบวกสี่อ๋อสามบวกสี่
ได้เจ็ดดิ
ได้เจ็ดเหรอ อ๋อ
ตอนนี้ผมไปยัง
ก็เท่ากับว่ามันมีเจ็ดทาง คุณอ่านคำใบ้บ้างสิคุณมิก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรนี่อ๋อสามบวกสี่ทางเดิม คุณมิกทางเดิม
ทางไหนเรา
ทางเก่านั่นแหละโอ้ย จะกลับทำไมครับ ไปทางนี้
จะไปทางไหนครับ
ทางนี้ครับ
กูไปทางนี้เอาสิ
ทางสามบวกสี่
อ้าวเฮ้ย
อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
อะไรมาเฮ้ยเจอกล่องครับ คุณผมเจอกล่อง โอ้
โอ้เราเจอกล่อง
มีป้ายตั้งเยอะแยะ มีกล่องเยอะแยะด้วยโอ้
มันบอกว่าเฮียอะไรวะสองเหรอ อันนี้เรามาทางสองครับคุณ
ไหน ทางสองแล้วครับ
คุณไปฝั่งนู้นผมไปฝั่งนี้อ้าว เฮ้ยทำไมมันมีสามทาง เชื่อมต่อกันเหรอ เฮ้ยทางมันเชื่อมต่อกัน นี่เราต้องไปทางนี้ก่อน เฮ้ยมันบอกว่าอะไรนะ
อ้าวคุณหายไปไหน
เฮ้ยหนึ่งบวกสองได้สาม
คุณหายไปไหน
โฮคอปเตอร์ครับไปไหนครับ
อ้าวคุณอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับชื่อเห็นไหมครับคุณไปไหน
เราไม่เห็น ไม่เห็นครับผมติดอยู่ในเขานี่ครับผมกลับมาทางเดิมครับ คุณมิกผมเห็นชื่อคุณแล้วครับกำลังตามหา
จะเอ๋เจอแล้ว
เอาไป
ไปทางไหนเนี่ย
ไม่รู้ครับ
มาทางนี้อีกเหี้ยแม่ง
ทางไหนครับเอาหายหายกันอีกแล้ว
เอ้า
ให้ผมกลับไปที่เดิมแล้วครับ
คุณครับ
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วครับไป ไปกันเลย มีป้ายด้วยหนึ่งบวกสองได้สาม
มันมีทางว่ะ
อ้าวคุณมิ คุณมิเข้าไปแล้วเหรอเดี๋ยวผมตาม
มาเร็วๆ
เฮ้ยรอหน่อยสิครับคุณ อ้าวผมเจอกล่องแล้ว
อ้าว มีอะไรบ้าง
มีชุดเกราะกับดาบ คุณมิกผมกำลังมา
เอาทางตันนี่ว่า
อ้าวทางตัน
เอาไปไหนนี่
ก็ตามไป ไปกันเลยครับ เราหลงทางอยู่ในเขาวงกตแล้วครับคุณมิกครับ
ทางเดิมใช่ไหม
อ้าวอ้าวอ้าว ทางถูกปิดหมดเลย
ตอนแรกๆนะออกมาก่อนออกมา
เห็นว่าเราจะหลงเลยนะครับ คุณมิกครับหายไปไหนจ๊ะ เห็นด้วยทางทางเดิมนี่หนึ่งบวกสองได้สาม แปลว่าอะไรหนึ่งบวกสองได้สาม เนาะ
กูขี้เกียจเล่นแล้วเนี่ย
อืมเขาวงกตนี่นะครับ งั้นก็ดูออกก่อนนะครับ เราจะดูสภาพว่าเขาวงกตมันจะ ไกลขนาดไหนปรับเป็นโหมด
อ่านมาต่อ
โหมดสร้างสรรค์ โอ้โห คุณมิกครับ สุดยอดแล้วครับเขาวงกตตั้งเยอะตั้งแยะเลยครับ
ด่านแรกเราอยู่ไหนเนี่ย
ทุกทางไม่มีทางออกเลยครับคุณมิก คุณมิกครับทุกทางที่เขาวงกตนี่ไม่มีทางออก
อุ้ยมานี่ครับ มันมีทางต่อไปอยู่เนี่ย
ไม่มียาวๆอะไรยาวๆด้วย
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ
อ๋อเขาให้มาทางนี้ไง
อ๋อเขาให้มาถึงตรงนี้ถือว่าเราผ่านแล้ว
ดูกูมาแล้ว
เย่เราผ่านแล้วครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่ตายครับ ขึ้นก็ยากเหมือนกันนั่นนี่ถ้าเราตกไปก็ตายเลยนะครับ
ผมเสกเรือ
เศษเรือมันก็ไหม้หมดสิครับ โชคดีนะนี่ที่ไม่ทำมาจากบล็อกไม้ โอ้ยตรงนี้มีรางรถไฟด้วยครับคุณมิครับ เราสามารถออกข้างนอกได้
ตอนนี้พวกเราถูกวิกยุโอ้โห
โอ้ย อ้าวคุณมิกทำไรนะครับ วาย โอ้โห
ขอจบรายการแค่นี้ละครับท่านผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ